กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุค
ทำไมฉันต้องเป็นกระสืออะแล้วถ้าเกิดจู่ๆเดินไปมันจะถอดหัวถอดไส้ตอนไหนก็ไม่รู้อยู่กลางถนนแล้วหัวมันหลุดขึ้นมาทำยังไงอะ
คุณ ใจเย็นๆนะ มันมีกรอบเวลาของมัน
แล้วเวลาเที่ยงคืนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นรอยเชื่อมต่อระหว่างคืนเก่า กับวันใหม่ เป็นรอยต่อระหว่างคนเป็น กับคนตาย กระสือมันเลยออกช่วงนี้ครับ
นี่ฉันต้องเป็นกระสือทุกวัน ตอนเที่ยงคืนอะนะ ฉันไม่ได้อยากเป็นกระสืออะฉันไม่ได้อยากเป็นกระสือเลยฉันไม่อยากถอดหัวฉันไม่อยากออกไปไหนทั้งนั้นอะ
คุณ ไม่ต้องกลัว ผมจะหาทางช่วยคุณเอง
คุณนี้ครับ คุณนี้อยู่หรือเปล่าครับคุณนี้ คุณนี้ คุณนี้ครับ
สาริกาลิ้นทองมันเก่าแล้วต้องเจอนี่ ลูกอมสาริกาปากทองรุ่นสี่รุ่นสี่อมได้พูดดีอมทุกทีพูดเชื่อทุกคำ
แก ของแบบนี้มันมีจริงเหรอวะ เชื่อได้ปะเนี่ย
เฮ้ยเชื่อได้ดิ ของหมอปลาไหลเลยนะเว้ย นี่ถ้าเชื่อไม่ได้เนี่ย ลูกศิษย์แกไม่เยอะขนาดนี้หรอก นี่แกดู คนกดไลค์เพจเกินล้านเลยนะ
คุณนี้อยู่หรือเปล่าครับคุณนี้ คุณนี้
อ่ะคุณแบงค์คะ
ผมโทรหาคุณนี้ไม่ติดเลยครับเป็นห่วงเลยแวะมาดู คุณนี้ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ค่ะ นี่ไม่เป็นอะไร
จริงเหรอครับ ถ้าคุณนี้เป็นอะไร บอกผมได้นะครับ หรือว่าคุณแคนทำอะไรคุณนี้อีกแล้วใช่ไหมครับ คุณแคนลุ่มล่ามใส่คุณอีกแล้วหรือเปล่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พอดีมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะคะเอาเป็นว่านี้ ไม่มีอะไรค่ะ
จริงนะครับ
จริงค่ะเพราะนี่คุณแคนเขาก็มาขอโทษนี้ค่ะ มันไม่ได้มีอะไรไม่ดีจริงๆนะคะ
คุณแน่ใจนะครับ
แน่ใจค่ะ
เคลียร์แล้วนะครับคุณแบงค์ ส่วนเรื่องรายการถ่ายต่อนะครับ ผมไม่ยกเลิกเนาะ
รายการ เรียลลิตี้อะนะ
ครับ
แล้วมันต้อง24 ชั่วโมงเหมือนเดิมเลยเหรอ
ใช่
งี้มัน ไม่เห็นหมดเลยเหรอฮะ
ผมคิดไว้แล้วเชื่อผมสิ
เดี๋ยวนะครับ อะไรที่มันไม่ควรเห็นไม่ต้องเห็นก็ได้ครับมันเกินไป
ถ้าคุณแบงค์เป็นห่วงเรื่องแก้ผ้าอาบน้ำไม่ต้องกลัวเลยครับไม่มีใครอยากดูอยู่แล้ว
เอางี้ไหมครับคุณนี้ถ้าคุณนี้ไม่สบายใจที่จะทำ ไม่ต้องทำก็ได้ครับ
นี้ทำได้ค่ะ คือนี้เชื่อใจคุณแคนค่ะว่าเขาคงไม่ทำให้นี้ออกมาดูไม่ดีอยู่แล้วนะคะ
งั้น ก็ได้ครับ แต่ผมขออย่างหนึ่ง คุณนี้ต้องกลับไปอยู่คอนโด ผมว่าอยู่ที่นี่เกรงจะไม่สะดวกครับ
กลับไปอยู่ที่คอนโดคุณแบงค์
ใช่ครับ
เหรอคะ
งั้นดีเลยครับ งั้นเราถ่ายที่คอนโดคุณแบงค์เลย ทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว
ยาเสน่ห์ New Normal พกพาสะดวกแนบเนียนเหมาะกับยุคสมัย ผัวหรือแม่ผัวไม่มีทางจับได้ ฉีดทีเดียว ผัวเลี้ยวเข้าใส่ อย่าลืม นึกถึงยาเสน่ห์ครั้งใด ต้องยาเสน่ห์ New Normal อย่าลืม อย่าลืม
อันนี้แหละ สั่งเลยฉันว่าเด็ดนะแก เนี่ยมีโปรด้วย 11 11สั่งเลย นี่สั่งเลย ส่งฟรีด้วยนะ เฮ้ย แค่นั้นแหละ ปังปังผัวรักผัวหลงค่ะ
นี่ ถ่ายรายการได้ยังไง ถ้าในคลิปมันมีตอนที่ฉันถอดหัวถอดไส้เป็นกระสืออย่างเงี้ยนายจะทำยังไง
ผมก็ตัดออกไงนี่คุณผมคุมเองนะจะตัดต่อยังไงลบยังไงอะผมก็ทำได้หมด ผมไม่ปล่อยให้ความลับของคุณหลุดไปหรอกนะ
ฉลาดไม่แสนรู้นะ
คนไม่ใช่หมา เดี๋ยวก็ไม่ช่วยเลย คุณก่อนอื่นนะคุณหาทางไล่เขากลับไปก่อนดีกว่าไหมถ้าเขาอยู่ถึงเที่ยงคืน ความลับคุณก็หลุดพอดี
มาแล้วครับ คุณนี่ครับแล้วช่างเขาบอกไหมครับว่าเขาจะมาซ่อมไฟให้เมื่อไหร่
นี่ก็ไม่รู้อะค่ะพอดีเปรี้ยวเป็นคนจัดการนะคะ
ถ้างั้นคุณนี่จะกลับคอนโดเลยไหมครับเดี๋ยวผมไปส่ง คุณแคนกลับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อนคุณนี่เอง
อ๋อ ผมยังกลับไม่ได้หรอกครับผมต้องคุยเรื่องรายการกับคุณนี่เขาต่อนะครับแต่คุณแบงค์กลับได้เลยนะครับเดี๋ยวเสร็จอะไรเรียบร้อยยังไงผมจะไปส่งคนนี้ที่คอนโดครับ
แต่ผมไม่อยากให้คุณแคนอยู่กับคุณนี้นะสิครับให้ผมพูดตรงๆไหมครับ ผมเองก็แอบไม่ไว้ใจคุณ
แล้วคุณได้ถามเขาหรือเปล่าครับว่าเขาอยากอยู่กับคุณหรือเปล่า
แต่ผมว่าอยู่กับผมน่าจะดีกว่านะครับ
เอางี้ดีไหมคะคือที่นี่มันก็ไฟก็ไม่มีแล้วก็ร้อนก็ร้อนนะคะ นี่ว่าเราไปคุยเรื่องงานกันที่คอนโดคุณแบงค์ดีไหมคะคุยเสร็จปุ๊บคุณแบงค์กับคุณแคนก็กลับไปพร้อมกันเลยจะได้ไม่ต้องมีใครเป็นห่วงนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคครับไปครับคุณนี้
ค่ะ
คุณ ผมบอกให้ไล่เขาไปก่อนไง
ก็จะไปไล่เขาตรงๆอย่างนั้นได้ยังไงเราก็ตามนี้ไปก่อนแหละเดี๋ยวค่อยไป ตะล่อมหาทางเอานะ คุณแบงค์รอด้วยค่ะ
มารยาจริงๆ อ่ะ หลังจากที่ผมบรีฟไปทั้งหมด คุณนี้สงสัยอะไรไหมครับ
ไม่สงสัยค่ะ คุณแบงค์ มีธุระที่ไหนต่อหรือเปล่าคะนี่ ดึกแล้วเหมือนกันนะคะ
ธุระเหรอครับอ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋อใช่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 ครับคุณนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะถ้าคุณแบงค์มีธุระก็
ไม่มีเลยครับพอดีจะแนะนำร้านพอดีเป็นร้านที่กำลังติดเทรนด์เลยเป็นร้านเบอร์เกอร์เนื้อนี่ทำจากพืช ผมว่าคุณนี้ดูเป็นคนรักสุขภาพนะครับน่าจะชอบนะครับ
อุ้ยเนื้อสัตว์ปลอมๆใครจะไปอยากกิน
แต่เมื่อกี้ผมขับรถเข้ามานะครับผมเห็นอยู่ร้านหนึ่ง มีส้มตำมีตับหวาน แล้วก็ก้อยเนื้อ เลือดอะหยดติ้ง ติ้ง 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 น่ากินมากเลย ดูท่าทางคุณนี้เขาจะไม่สนใจเนื้อสัตว์ปลอมๆของคุณแบงค์นะครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผม กดสั่งให้ก็ได้ครับ
นอกจากจะไม่ไล่เขาไปแล้วยังแกล้งยั่วฉันด้วยเลือดสดๆอีก
ถ้าผมยังอยู่ไอ้คุณแบงค์ไม่ยอมไปแน่ๆแต่ถ้าผมกลับก่อนแล้วเขาไม่ยอมกลับคุณก็ลำบากอีกชวนเขามาทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยหาทางไล่เขาอีกที
โอเค เรียบร้อยแล้วครับผมสั่งมาหลายอย่างเลย
นะโมสังฆติโยสิปะติโน โต โน นะโมทิติโยหรือราจา โยโหสุวิพันธ์
โอ
หนึ่งลาตม้ติโย
โอ๊ย
โย
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่